ติดอยู่ในสนามบินสิงคโปร์7ชั่วโมง
หาที่นอนที่ไหนดีสำหรับคนงบน้อย
หนึ่งหานอนตรงโซฟาเก้าอี้ของสนามบินได้เลยค่ะ คือแบบมีเยอะมากใกล้ห้องน้ำก็มี ซึ่งมันจะดีถ้ามาเป็นกลุ่ม
สามารถผลัดกันเฝ้าของได้ไอเราเหมือนรู้ตัวเองไงว่ามาถึงชั้นยมแน่ๆก็เลยจองเป็นเราให้จบเรื่องไปเลยไว้ที่หลับที่แบบสบายใจ ที่ที่แอมเลือกเนี่ยคือ Plaza Premium Lounge ด้วยเหตุผลที่ง่ายมากเหมือนเดิม มันถูกที่สุดในเว็บที่ฉันดูมา
ก็พอลงจากเครื่องก็ต่อรถไฟมาที่ Terminal 1นะคะ นางจะอยู่ที่ชั้น2
ซึ่งถ้าใครมาจองหน้างานมันจะเป็น1,400แต่แอมมาจองก่อนบินมาคือได้1,200อยู่ได้ 6 ชั่วโมงค่ะ โซนที่นั่งก็จะมีหลายแบบเนาะ
ซึ่ง first come first serve
แบบเป็นเก้าอี้ตัวตัวๆโซนรังผึ้ง
ตรงเนี้ยเรานั่งได้หมดเลย
และถ้าใครอยากได้แบบที่มีอาบน้ำด้วย ก็จะมีบวกเพิ่มแต่ของแอมไม่เอา แอมเอามาแค่แบบนั่งนอนเลยปกติ ซึ่งเขาจะมีอาหารเนี่ยเป็นไลน์บุฟเฟ่ให้ทานตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์เอยหมูสะเต๊ะเอยสลัดบาร์ดี
ถือว่าหลากหลายได้อยู่
แต่ถ้าถามถึงรสชาติ
ไม่แย่แต่ว่ารสชาติไม่ได้อร่อยแบบหวือหวาแบบต้องมากินต้องเข้ามาที่ Premium Lounge อะไรแบบนั้นไม่ใช่
เลยถ้าให้แอมสรุปเรื่องของความคุ้มค่าที่จ่ายกับราคานั้น ขอให้7เต็ม10แล้วกันค่ะ